นี่นะครับวันนี้แฟนเพจทุกท่านนะครับนี่พังน้องอ้อมนะครับ นี่เราให้กินนะครับ ผักขมนะครับผักขมนะครับช้างเขากินนะครับผมวันนี้ มาดูกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับผักขมนะครับช้างกินได้นะครับ ต้น ผักขมนะครับหมูก็กินได้ครับช้างก็กินดีนะครับตอนนี้กำลังกินอยู่นะครับ ครับสามารถนะครับ มานะครับกดไลค์กดแชร์ให้พังน้องอ้อมนะคะของเราด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี เพจทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้พังน้องอ้อมด้วยนะคะของเราด้วยนะครับ ฝากทุกไลค์ ทุกคนด้วยนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับเป็นกำลังใจให้พังน้องอ้อมด้วยนะคะ ของเราด้วยนะครับผม กับบรรยากาศจะร้อนนะครับวันนี้ ก็อยู่ในร่มนะครับ ผักขมนะครับอย่างสบายใจเลยนะครับ แดดแรงมากนะครับวันนี้ ขมนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ช้างกำลัง เก็บกินอยู่นะครับนี่คือผักนะครับ อ่า ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคะแนนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับพังน้องอ้อมของเรานะคะ เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ พังน้องอ้อมก็ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ รอคลิปหน้านะครับ ก็จะมา ลงให้ดูนะครับ ใหม่ๆกันนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกคนนะครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ